สวัสดีค่ะ Let Me Guess กลับมาแล้วนะคะสำหรับหัวข้อความรักนะคะสำหรับหัวข้อความรักนะคะ ของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกในเดือนกรกฎาคมนะคะ ทั้งคนโสด แล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ความรักของคุณจะเป็นประมาณไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็ฟังเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดไล่ไปให้นะคะสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ The Wheel of Fortune Four of Cups The Hierophant แล้วก็ Nine of Swords นะคะ เท่าที่เกดดูตัวตนของคุณนะตอนเนี้ยสำหรับคนความรักของชาวธาตุน้ำนะเกดคิดว่า มันมีคนใดคนหนึ่งแหละ ที่มันมีความ in love อยู่ตอนเนี้ย บางคนนะคะ มันมีความรู้สึกเหมือน มันมีความสุขอะหรือว่าบางคนนะคะ มีการแบบ มีบางคนที่เข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้ เมื่อเร็วๆมานี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่คุณชอบหรือเปล่า หรือว่ามันมีการแอบชอบอะมันมีความรักเกิดขึ้นอะแต่ด้วยความที่แบบตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะแบบ บอกมันออกไป หรือว่ามันมีความเครียดความกังวลเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับความรักของคุณน่ะ เกดมองว่าเดือนเนี้ยกรกฎาชาวธาตุน้ำอ่ะ มีเกณฑ์ in love อยู่นะ หรือว่าไม่งั้นก็จะต้องมีคนแอบชอบหรือคุณไปแอบชอบใคร เขาคนนี้เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อ่ะ แล้วก็จิตใจดี ดูเป็นคนแบบ friendly แล้วคุณก็แบบมันมีความรู้สึกดีๆ ให้กันมีความรู้สึกบริสุทธิ์ใจต่อกันอะแต่ว่ามันก็มีความแบบไม่กล้า หรือว่ามันจะมีใครบางคนที่เข้ามามอบความรักหรือว่ามาจีบคุณนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าคุณเอาหรือเปล่า อาจจะมีเกณฑ์นะคะของคนที่ เป็นคนที่แบบไกลจากคุณอะเป็นคนที่ไม่เหมือนกันอาจจะมีเกณฑ์ของคนแบบต่างชาติก็ได้ หรือว่าคนที่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของคุณนะตอนนี้นะคะ บางคนรู้สึกว่าแบบกังวลปวดหัวนอนไม่หลับคิดถึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนนะคะ มีเกณฑ์ไปขอพรไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประสิทธิ์ประสาทพรทำงานให้คุณอยู่สำหรับคนที่เคยแบบตั้งจิตไว้หรือว่าเคยคิดเคยขอเอาไว้อะเกดว่าเดือนนี้มันน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักเข้ามาแหละเอาจริงๆไหนเดี๋ยวขอดูไฮไลท์หน่อยค่ะ ไฮไลท์ที่จะเข้ามานิดนึงของคนโสด ขอดูไฮไลท์คนโสดหน่อย Hangman Five of Swords Ace of Wands Two of Cups The Sun คนโสดนะ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณอยากจะมีความรักนะคะ ถ้าคุณเปิดใจ เกต้องบอกงี้ เพราะว่ามันมี Hangman ห้อยหัวอยู่ เกไม่รู้ว่ามีใครบางคนติดอยู่ในความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีใครบางคนที่ยังไม่กล้าที่จะออกมาจากใน comfort zone หรือเปล่า เกไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าบางคนมีเกณฑ์ของการแบบแอบรักแอบชอบแล้วรู้สึกว่านอยไปเอง คิดไปเอง กังวลไปเองฝ่ายเดียว แล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้พลังงานเยอะแล้วคุณเหนื่อย ที่คุณจะต้องแบบ ที่จะต้องไขว่คว้าโอกาสนั้นมาในบางคนรู้สึกแบบนั้น แต่คุณคนโสดนะคะ ถ้าเปิดใจ หรือว่าแอบชอบใครอยู่ หรือว่า แอบมองใครอยู่อ่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันมี Two of Cups เข้ามานะคะ หรือไม่งั้นเกณฑ์มองเลยว่ามันจะมีแบบ partner ที่ดี คนที่ดีเข้ามาหาคุณอ่ะ เกณฑ์มองว่ายังไงซะคุณก็น่าจะมีคนเข้ามาแหละ ภายในกรกฎานี้นะ แล้วก็ อาจจะอยากให้ลดอีโก้ลงนิดนึง บางคนแบบกลัวเสียฟอร์มอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าคิดมากไปเอง คิดกังวลไปเองเยอะเกินไป อาจจะแบบจริงๆแล้วมันอาจจะมีไม่มีอะไรก็ได้ เขาอาจจะชอบคุณก็ได้นะ บางคนนะคะ มีเกณฑ์ของการเข้ามาถึง2คน มีเป็นตัวเลือกให้คุณเลือก แล้วคนหนึ่งในนั้นที่เข้ามาให้คุณเลือก หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่แบบ ไม่แน่ใจว่าคุณจะถูกใจหรือเปล่า คุณก็เลยคิด เยอะนิดนึง อาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไม่ถูกใจมากนัก แต่ว่าอาจจะมีดีในเรื่องอื่นก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียดาย แต่ยังไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น อย่างที่สองอาจจะเป็นเด็กกว่า ก็เป็นได้นะ คนคนนั้นอาจจะแบบมีความต่างจากคุณ เด็กกว่าคุณ เด็กกว่าคุณเยอะอะมีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติทางไกลก็ได้ คนที่เดินทาง ไปไหนมาไหนนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ได้พบเจอ คนคนนั้นก็ได้นะ อันนี้คือเกณฑ์ของคนโสดนะคะ เกขอดู3ใบเสริมนิดนึง เกี่ยวกับความรักคนโสดนะคะ เดือนกรกฎาคมของธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก มันมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เอาจริงๆ มันมีเกณฑ์แบบได้เริ่มคุยอะอยู่ที่คุณเอาหรือเปล่า คุณเปิดใจออกมาจาก comfort zone ของตัวเองไหม หรือว่านะ แบบ เขาเรียกอะไรวะ ทำไมมันมี Hangman เข้ามา มันติดอยู่ ไม่รู้ว่าคุณกังวลอะไร แต่เกดมองว่าคุณอาจจะไม่กล้า หรือว่ามันมีเรื่อง ติดอยู่อะมันออกมา มันออกตัวแรง เบอร์ลอยไม่ได้อะ มันรู้สึกว่า ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเหรอ หรือว่ามันฟอร์มเยอะเหรอ หรือว่ามันยังไง คนใดคนหนึ่งมีฟอร์มอะแล้วก็ คุณรู้สึกว่าบางทีคุณต้องแบบ บางทีคุณยังไม่ได้ทำไมคุณจะต้องสู้ล่ะทำไมคุณจะต้องไฟเยอะ ถ้าเขาใช่ก็คือใช่ ในบางคนรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วเกดก็คิดว่าแบบ ไม่คุณกับเขาเป็นคน ไม่คุณกับเขาคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้น ได้คุยกัน ได้เจอ มีเกณฑ์เด็กกว่าเป็นไปได้นะ แล้วก็มีเกณฑ์แบบเป็น choice ให้เข้ามาเลือก เกดมองว่าคนคนนั้น เป็นคนที่คุณรู้จัก เป็นคนเก่าๆ กลับมาด้วย หนึ่งในนั้นเป็นแบบนั้นนะคะ ขอดู3ใบเสริมนิดนึงค่ะ ให้กับคนโสดธาตุน้ำ มีเกณฑ์คนต่างชาติ คนไกล เข้ามา unlock ประตูหัวใจ ของคุณ เขาเข้ามาแน่ๆ แล้วเป็นคนที่ คุณรู้จักด้วย หนึ่งในนั้นเป็นคนที่คุณรู้จักและอาจจะแบบรู้จักสมัยวัยเด็ก วัยเยาว์ หรือว่าเคยเจอเคยคุยกันมาก่อน เขาคนนั้นเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็แต่งตัวดี ดูดี อาจจะมีฐานะ มีความมั่นคง มีเทส มีรสนิยม เราเกตมองเลยชัดๆนะ จะต้องเป็นคนที่มีอายุที่ห่างกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขา หรือว่าหน้าอ่อน ดูดี มีเกณฑ์พบเจอจากการเดินทางไกล การเดินทางเขาอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างจังหวัด เป็นไปได้หรือว่าพบเจอจากการเดินทางนะคะ โอเค อันนี้ก็คือคนโสดเนาะ บางคนอาจจะแบบเจอจากคนเก่าๆ มาเจอกัน เพื่อนเก่ามาเจอกัน หรือว่าเพื่อนสมัยวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความรักของคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ก็จะไม่ได้มอง ไม่ได้ดูให้กับคนที่แบบว่า มีแฟนแล้วนะ เอาแค่แบบ2สถานะพอ เพราะว่ามีแฟนก็คือแบบมีแฟนอะ เอาแบบว่ามีประเด็นดีกว่า คนที่มีคนคุยนะคะ ขอดูคนที่มีคนคุย หรือว่ามีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูนิดนึง ไฮไลท์ที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Pentacles King of Swords The Star ว้าว เดือนนี้มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าคุณกับเขาจะเป็นแบบ จะดูมีการพูดอะไรบางอย่าง ตรงๆ มีการตัดสินใจ มีการสื่อสารบางอย่าง ซึ่งการพูดคุยอาจจะมีการเชื่อเฉือนน้ำใจกันเล็กน้อย หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการพูดจาอะไรบางอย่างที่เคลียร์ชัด จบปึ้ง จบประเด็นในบางอย่างที่มันไม่พอใจหรือว่ามันมีข้อที่เป็นแบบว่าขัดข้องหมองใจกันอยู่ มันจะมีการเคลียร์ปัญหาอันนั้นเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย คนรักของคุณหรือว่าไม่เป็นคุณนะคะ จะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะดูดีมีเสน่ห์ มีการแบบ แต่งตัว เสริมสวย เสริมหล่อ เป็นที่รู้จัก ของคนอื่นมากขึ้น มันดูมีเสน่ห์มากๆเลยอะเดือนเนี้ย ในบางท่านนะคะ ถ้าเคลียร์จบก็คือแบบมีเกณฑ์ของการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ สะสางในสิ่งที่มันเคย มีปัญหากันมาอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะแบบ ในใครบางคนอะมันจะมีความรู้สึกนอยในคำพูดของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเอาเป็นว่าเดือนเนี้ย มันจะมีการ เคลียร์ปัญหาเกิดขึ้น เป็นเดือนแห่งการสะสาง แต่เกดคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะเคลียร์กันได้อย่างลงตัว ซึ่งมันอาจจะทำให้คำพูดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกนอย เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้ที่ต้องระวังก็คือคำพูดการสื่อสารนะคะ แต่ก็แนะนำว่า ให้เคลียร์กันให้จบ เพราะว่ามันมีการที่จะลงเอยแล้วก็จบกันด้วยดี จบกันด้วยดีไม่ได้หมายความว่าเลิกกันนะ หมายถึงว่าเคลียร์ปัญหา มันเหมือนมันจะมีการคุยกันเพื่อที่แบบ ว่าเราจะไปต่อกันยังไงดี กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเกดก็มองว่ามันพอมันเคลียร์กันแล้วอะมันจบแล้วอะพอเคลียร์กันจบแล้วอะมันจะโอเค ซึ่งมันอาจจะมีการนอยกันเกิดขึ้น อาจจะมีการพูดที่แบบเป็นการพูดที่ตรงๆกันเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้แบบ คุณรู้สึกแบบกระแทกใจคุณนิดนึงอะซึ่งมันเป็นคำพูดตรงๆจากเขา แต่มันเป็นคำพูดที่จริงใจ มันอาจจะแบบ คุณอาจจะต้องเปิดใจนะเปิดใจแล้วก็รับฟังปัญหาที่มันเกิดขึ้น ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ เดือนนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบดูดี มีเสน่ห์มาก แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมั่นใจในตัวเองมากๆเลย ถ้าใครที่ไม่โอเคกับคุณนะคะ หรือว่าใครที่แบบ รู้สึกว่าไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะ เกตมองว่าเดือนนี้คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะแบบ move on คุณจะรักตัวเองมากๆ แล้วก็เห็นค่า ในตัวเองมากๆเลยอะ แล้วก็จะแบบรู้สึกว่า จะเอายังไงก็เอาอะเดือนเนี้ย คือถ้าไม่โอเคเคลียร์ไม่ได้ คุณก็พร้อมจบอะมันเป็นเดือนที่คุณจะแบบมั่นใจในตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความ strong ในตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาอยู่เกณฑ์มองว่าเดือนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องการสื่อสารนะคะ นอกนั้นโอเคเลย พอเคลียร์กันจบปุ๊บแล้วทุกอย่างจะแบบ สถานการณ์จะพลิกกลับมาแบบดีเลย แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่ามันอาจจะมีเรื่องให้แบบ ปวดหัวเนี่ยมันจะมีนิดนึง อยู่ที่คำพูดการสื่อสารของคุณก็คือแบบให้พูดกันแบบ อย่างจริงใจตรงไปตรงมา และทำร้ายจิตใจกันน้อยที่สุดนะคะ ให้น้อยที่สุด เพราะจริงๆแล้วมันมีเกณฑ์ของการเคลียร์กันได้นะสำหรับใครที่แบบอยากจะเคลียร์ให้ลงตัวเดือนสำหรับใครที่ต้องการที่จะเคลียร์ให้ลงตัวเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากสำหรับชาว ธาตุน้ำนะคะ เกดมองว่ามันยังมีความรักความหวังดีความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยอยากดูแลกันอะมันไม่ไปไหนซึ่งกันและกันหรอกแต่ในบางคนมีเกณฑ์ของการแอบนอยนะคะแอบคิด แอบแบบเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างในใจอะทั้งสองใบเนี้ย มันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันไม่ยอมแบบ เคลียร์กันอะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการพูดสื่อสารเจรจากันนะคะแล้วก็จะเคลียร์กันได้อย่างลงตัวยังไงแล้วคือ มันมีความรักครั้งนี้การคุยกันครั้งนี้มันมีความหวังอยู่มันมีความหวังดีซึ่งกันและกันอะ มันยังอยู่กันต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วมันยังไม่มีไพ่ของการแบบ แยกออกจากกันนะคะแต่มันอาจจะมีความคิด ที่ค่อนข้างที่จะแบบ หน่วงลึกหรือมีความไม่สบายใจบางคนที่มันมีความคิดที่แบบ คิดอยู่ข้างในอ่ะมันไม่พูดออกมาสักทีอ่ะ บางคนมีเกณฑ์แบบการแบบแอบรักแอบชอบ ก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่แบบ มีคนคุยอยู่หรืออะไรเงี้ย หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแอบรักแอบชอบใครอยู่อะไรเงี้ยค่ะแอบดูอยู่อะไรเงี้ยโดนสังเกตอยู่ ทำอะไรไว้อยู่นะคะฉันรู้นะแต่ฉันไม่พูด ใครที่ทำความผิดไว้อันนี้ระวังนะคะ เขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะว่าแบบว่าคุณรู้สึกยังไงหรือว่าแอบทำอะไรอยู่นะคะแต่ว่า เขาอาจจะแบบแค่ไม่พูดออกไปเท่านั้นเองค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับความรัก ของคุณนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ